สวัสดีค่ะ ทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ หรือทุกคนที่อาศัยอยู่ในต่างแดนค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยู่ที่สวนหลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ เป็นเวลาเย็นนะคะ ของประเทศเยอรมนีค่ะ มื้อนี้ก็มีเวียกมาเฮ็ดอีกคือเก่าค่ะ
ฉีดยาที่ถอน
หรือมาทำงานนิดๆหน่อยๆนั่นเองค่ะ จะมาถอนเศษต้นข้าวนะคะ ที่ติดมากับมูลม้านั่นเองค่ะ ที่เรานั้นเอามาผสมกับดินที่เราซื้อมาจากช็อปนะคะ เป็นมูลม้าที่เพื่อนบ้านนะคะ มาทำความสะอาดคอกม้าก็เข็นมาให้นะคะ รถหนึ่งนะคะ เราก็เทลงไปเราไม่ได้เลือกเศษคอนออกนะคะ หรือเศษข้าวสาลี พอเปียกฝนนะคะ นางก็งอกขึ้นมาพร้อมกับสลัดนะคะ ที่เราปลูกนั่นเองค่ะ สลัดก็สวยนะคะ ต้นคอนก็สวย ถ้าเราปล่อยไว้นานๆ ต้นนางก็จะใหญ่โตเหมือนต้นข้าวนะคะ ก็เลยต้องรีบมาถอนออกค่ะ เดี๋ยวมันจะหงำหรือมันจะคุมต้นสลัดนั่นเองนะคะ ภาษาหงำก็ภาษาอีสานนะคะ คือคุมนั่นเองค่ะ อากาศมื้อนี้ตอนเย็นๆนะคะ ค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึง เพราะว่าดูแล้วคิดว่าฝนน่าจะตกนะคะ เย็นนี้หรือกลางคืนนั่นเองนะคะ ภาพมันก็จะย้อนแสงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราถ่ายหันหลังไปบ่ได้ถ่ายไปตรงกระท่อมนั่งนะคะ แสงมันก็เลยจะเป็นขาวๆนิดนึงค่ะ บางครั้งวิดีโอที่เราถ่ายบางครั้งภาพออกมาก็สวย บางครั้งก็ภาพออกมาก็จะไม่ชัด เพราะว่ามันเป็นกับการถ่ายย้อนแสงนะคะ ขากล้องก็จะใส่ขากล้องแบบหมุนรอบทิศค่ะ โดยที่เราบ่ต้องไปจับเคลื่อนมันให้ขากล้องนั่นหันเองนะคะ ถอนไปให้เบิดค่ะ มันจะขึ้นมาแต่ว่าถอนไปรากมันก็ขาดนะคะ บางอันมันก็ขึ้นมาค่ะ ค่อยๆค่อยๆถอนไปค่ะ ถามว่าทำอยู่ตรงนี้มีความสุขดีบ่ ก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าปกติแล้วนะ ก็เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ค่ะ ชอบดูอิหยังที่เราปลูกออกมาแล้วมันเจริญงอกงาม มันก็มีความสุขนะคะ ดอกไม้นี่เราปลูกมามันก็ชื่นใจเนาะ เวลามันให้ผลผลิตให้ความสวยงามเนาะ ที่เราได้เห็นมันก็รู้สึกภูมิใจค่ะ เหมือนกันที่เราปลูกผักเหมือนกัน เราปลูกผักแล้วเราใส่ใจดูแลนะคะ พอเราได้เห็นผลผลิตนะคะ เราก็ภูมิใจแล้วก็ได้เก็บกินนะคะ โดยที่เราบ่ต้องไปซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเราก็ต้องซื้อ เพราะว่าที่นี่บ่สามารถที่จะปลูกผักได้ เพราะว่าเราก็บ่สามารถที่จะไปลงทุนเนาะติดฮีเตอร์อะไรไฮเตอร์ทำความร้อนเหมือนเขา เราก็ปลูกอาศัยปลูกเฉพาะหน้าร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะถอนไปเรื่อยๆ ค่ะ สามีก็เลิกงานมาตอนเย็นค่ะ ลาวก็บ่หยุดเฮ็ดงานคือกันค่ะ ขยันมากๆ ค่ะ หากว่าเมียเฮ็ดอิหยัง ลาวก็สิมาซอยตลอดนะคะ ถอนหญ้าหยังประมาณนี้ ก็จะมาซอยเก็บ มาซอยถอนประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่เฉยๆ บ่ได้คือกันค่ะ เห็นอิหยังที่ว่ารกๆ ในสวนในหยังก็สิพากันเดินเก็บ หรือว่าหญ้าที่ว่าขึ้นมาก็จะพากันถอนค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ว่าชอบนั่งเล่นหลังบ้าน แล้วก็เหมือนง่ายๆ ว่าติดบ้านค่ะ ไปในเมืองนี่จะไปได้บ่โดนค่ะ มันจะรู้สึกว่ามันรำคาญ มันเบื่อความวุ่นวาย ถ้าเกิดว่าจะอยู่หลังบ้านกันนี่ก็นั่งได้หมดวันค่ะ บางวันเหนื่อยก็พากันนอนอยู่หลังบ้านนะคะ ก็จะมีเปลมีหยังไว้ให้นอนนะคะ ในช่วงหน้าร้อน นิสัยของเราทั้งสองคนก็จะเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยชอบวุ่นวายกับไผค่ะ บ่ชอบความวุ่นวายนั่นเองนะคะ ชอบอยู่เงียบๆ กันค่ะ แต่ถามว่าจะมีเพื่อนมาพบปะสังสรรค์ก็มีค่ะ แต่ว่าจะเป็นคนที่บ่ค่อยชอบอยู่การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนั่นเอง บ่ชอบการเสียงดังหรือว่ารถติด การจราจรติดขัดประมาณนี้ จะเป็นคนค่อนข้างที่จะเบื่อแล้วก็รำคาญประมาณนี้ แต่อยู่ในธรรมชาตินี่มันก็รู้สึกว่ามันสดชื่นนะคะ แล้วมันก็บ่ได้วุ่นวายอะไรกับไผปานใด แล้วก็เว้ามอยนอกเรื่องไปค่ะ ถอนอันต้นข้าวออกก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ มื้อๆ หนึ่งก็อยู่ที่สวนหลังบ้านค่ะ ก็มีความสุขนะคะ หาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ค่ะ มีกิจกรรมให้เฮ็ดทุกอย่างค่ะ ช่วงหน้าร้อนนี่ค่ะ เบื่อก็ไปเดินเล่นในฟาร์ม หรือเดินเล่นรอบหมู่บ้านค่ะ นานๆ ทีก็จะเข้าเมืองนะคะ ถ้าว่าบ่ไปซื้อของหรือหยังก็จะเข้าไปในเมืองค่ะ ถามว่าในเมืองไกลบ่ มันก็บ่ได้ไกลค่ะ ก็แค่ 4 กิโลหรือ 3 กิโลนั่นเองค่ะ ไป มันบ่ได้ไกลจากบ้านค่ะ ชนบทก็จริง แต่ว่ามันบ่ได้ชนบทปานนั้นเด้อค่ะ ในที่สุดเราก็ถอนต้นข้าวออกหมดแล้วนะคะ หรือต้นคอนนะคะ เนี่ยค่ะ รากมันก็ถอนออกบ่เบิดคือเก่าค่ะ ไผเป็นคือข่อยบ่คะ อยู่ซื่อๆ บ่ได้ค่ะ เป็นแบบคันมือ บ่แม่นว่าอันนี้เด้อ เห็นต้นมง เห็นต้นไม้บ่ได้ค่ะ หรือดอกไม้บ่ได้ค่ะ ต้องปลูกค่ะ เป็นคนที่ชอบปลูกจริงๆ ค่ะ เฮ็ดได้อยู่เบิดมื้อค่ะ ไป ถ้าสมมุติว่าไปซื้อของอีหยังนี่ ต้องมีการย่างแวะไปดูดอกไม้ที่เขาขายค่ะ
พี่น้อง อันนี้เป็นดอกเดซี่เลยนี่ สวยมากๆ เลย ภาษาเยอรมันเขาเรียกดอกหยังดุ สวยมากๆ เลยจ้า ดอกเดซี่ อันนี้จะเป็นสีขาวๆ อันนี้ก็จะเป็นออกสีชมพูชมพูค่ะ สวยแฮง ขึ้นเองตามธรรมชาติ สีงามมากๆ เลย ขึ้นอยู่สนามหญ้าค่ะ มื้อนี้อากาศก็ไม่ค่อยมีแสงแดด อากาศมืด เบิ่งติล่ะ ท้องฟ้าบ่ค่อยเปิด ฮัลโหล อันนี้บ่แน่ใจว่ามันเป็นยอดกฐินหรือเปล่านะคะ เพราะว่ายังบ่ทันเห็นดอก ที่เขาเจ้าว่าเป็นยอดกฐินกินได้ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันอยู่สนามหญ้าบ้าน สนามหญ้าอยู่ในบ้าน อันนี้ก็เป็นดอกหญ้านะที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ดอกเล็กๆ สีม่วง ต้นผักชีที่ขึ้นเองนี่เบิ่ง ต้นใหญ่แล้ว บ่ได้เก็บ จะปล่อยให้มันแก่เพื่อเก็บเมล็ดค่ะ นี่ ตรงนี้ อันนี้ก็แม่นนี่ นู่นข้างล่างนู่นก็แม่น
ที่เห็นเป็นเส้นสีแดงๆ ก็เป็นที่กั้นไว้นะคะ บ่ให้คนเขาเดินข้ามลงไปค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างก่อสร้างหรือเป็นที่อันตรายค่ะ คนที่เขาเดินไม่เห็นเขาจะได้ระวังค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการก่อสร้างนะคะ ยังบ่ทันแล้ว เหลือเฮ็ดระเบียงนะคะ ระเบียงที่ต่อออกมาสนามหลังบ้านนั่นเองค่ะ เพราะว่าตรงที่เห็นเนี่ยค่ะ ที่ดินเนี่ย จะทำเป็นระเบียงนั่นเอง ไว้นั่งเล่นอีกสถานที่หนึ่งค่ะ